ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำ
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
บางทีเขาบอกว่าปลาจากเมืองไทยไม่ดี เราเลยกลับมาเราก็ค่อยๆขยายและศึกษาความรู้ด้วย ไม่ใช่ว่าจะขายปลาเดียว เราต้องรู้ว่าปลาป่วยเป็นโรคเพราะอะไร แล้วเราก็ส่งไปแล้วเขาก็ยอมรับว่าเอ๊ะประเทศไทยทำได้เหรอทำไมถึงคุณภาพถึงดีอย่างนี้ บางทีสิ่งที่เรารู้มาอย่างเงี้ย เราก็ไปบอก ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่จบมาใหม่ๆ ลูกทีม เขาจะได้มีความรู้บางอย่าง เขาได้รับข้อมูลที่ผิดๆมา ถ้าเราให้ในสิ่งที่ถูก เขาก็สามารถที่จะไปคิดและพัฒนา นั้นเราทุกคนสมควรที่จะลุกขึ้นมาทำเพื่อในหลวงของเรา ท่านทรงให้ความสุขกับประชาชนมาว่า 60 ปี และท่านก็ไม่เคยท้อที่จะให้